ในหมู่บ้านเล็กๆที่ซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางหุบเขาและดอยสูง มีหญิงสาวผู้หนึ่งที่ชื่อว่านอเอซึ่งมีชีวิตอยู่อย่างสงบสุขกับธรรมชาติและวิญญาณของผู้ที่จากไปแล้ว คืนหนึ่งขณะที่นอเอกลับจากอาบน้ำที่ลำธารในป่าลึก เธอได้พบกับชายหนุ่มลึกลับที่ชื่อว่า สิงห์ที่นอนหมดสติอยู่ริมน้ำนอเอไม่รู้ว่าเขามาจากไหนแต่ด้วยความเมตตาเธอจึงช่วยเหลือเขาสิงห์ตื่นขึ้นมาพร้อมกับความทรงจำที่หายไป ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นใครและทำไมถึงมาอยู่ที่นี่นอเอให้ความช่วยเหลือเขาพาเขากลับไปที่บ้านของเธอเพื่อรักษาและพักฟื้นอาการบาดเจ็บ แต่ในระหว่างพักรักษาตัวอยู่นั้นก็ได้เกิดความลึกลับเรื่องราวแปลกๆอยู่เป็นประจำ ในทุกๆคืนมักมีเสียงกระซิบและเงาที่ไม่มีตัวตนเริ่มปรากฏให้เห็นรอบๆบ้านดึกสงัดคืนหนึ่งขณะที่นอเอลงจากบ้านมาเพื่อดื่มน้ำหลังจากเสร็จธุระเธอจึงเดินขึ้นบ้านตามปกติทันใดนั้นเองสายตาก็เหลือบไปเห็นร่างของงูใหญ่ขนาดเท่าลำต้นตาลนอนอยู่บนที่นอนของสิงห์เธอตกใจมากแต่ก็คิดว่าคงจะตาฝาดจึงรีบขยี้ตาอีกครั้งพร้อมทั้งเดินเข้าไปใกล้ๆเพื่อดูให้แน่ใจก็ปรากฏว่าเป็นร่างของสิงห์นอนอยู่เธอตกใจหมดนอเออุทานเบาๆหลังจากพูดจบเธอก็ได้เดินขึ้นบ้านไปปล่อยให้ความสงสัยค้างคาอยู่ในใจจนเวลาผ่านไปหลายเดือนบาดแผลของสิงห์เริ่มหายดีแล้วและสิงห์ก็ได้เริ่มฟื้นความทรงจำของเขาตอนนี้ผมจำเรื่องราวทั้งหมดได้แล้วและแผลก็หายดีแล้วอีก 2-3 วันผมจะไปแล้วนะ สิงห์พูดขึ้นนายแน่ใจเหรอนอเอถามสิงห์ตอบหลังจากนั้นอีก3 วันสิงห์ก็ได้จากไปโดยไม่ได้บอกลาแต่เขาทิ้งสิ่งหนึ่งไว้ซึ่งทำให้นอเอต้องประหลาดใจ นั้นก็คือทองคำชิ้นเล็กๆหลายสิบชิ้นแต่มันมีลักษณะเหมือนเกล็ดของงูและบริเวณที่นอนของสิงห์ก็ปรากฏคราบของงูที่เพิ่งลอกคราบใหญ่เท่าลำต้นตาลและบริเวณพื้นดินก็ปรากฏรอยของงูขนาดใหญ่เลื้อยออกไปจากบริเวณที่พักของสิงห์เป็นทางยาวหายเข้าไปในป่าถ้าชอบเรื่องของเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ